ป้าคนนี้ชื่อป้าอ้อย ตั้วไปเจอป้าอ้อยยืนเก็บลูกยออยู่ข้างทาง ตอนไปดูที่ทำสวน จริงๆก็เจอแกหลายรอบตอนมาดูที่ดิน ตั้วก็เลยแกล้งแก บอกว่าให้ช่วยไปเลือกของหน่อย จะซื้อของฝากญาติในหมู่บ้านนี้
งั้นหนูจ้างป้าหน่อยไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนหนู เดี๋ยวหนูมีของให้
ค่ะ
แกก็ไปแบบงงๆ แกบอกว่านานๆจะมาห้าง เพราะมันไกลบ้าน แล้วก็ไม่ค่อยมีตังค์ ตั้วก็เลยบอกว่าช่วยตั้วเลือกของ เดี๋ยวตั้วซื้อของให้
เมื่อกี้ป้าบอกว่าชอบตัวนี้ แต่เราว่ามันเล็กไป ป้าหนูว่าตัวนี้ได้
แกก็ช่วยเลือกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ของกินของใช้ จนแกไปหยุดยืนอยู่ตรงนี้
ป้าทำอะไร
ปลากระป๋องค่ะ
แล้วมีอยู่กี่บาท
12 บาทค่ะ
ถูกสุด13นะป้างั้นเดี๋ยวหนูซื้อให้ คนที่หนูซื้อไปให้เขาก็น่าจะชอบปลากระป๋องเหมือนกันนะ งั้นก็ซื้อไปฝากเขาด้วยดีกว่า โอเคไปเดี๋ยวป้าไปส่งหนูที่บ้านเขาเป็นเพื่อนหนูหน่อยนะ บ้านป้าอยู่แถวไหน
อยู่บ้านอ้อค่ะ
งั้นหนูไปส่งป้าด้วยแล้วกัน เราไปส่งเป็นเพื่อนกันเนาะ
ค่ะ
ได้ปะหนูเอามาให้ป้าอะไรนะแกชื่ออะไรนะ แม่ป้าชื่ออะไรนะ
ป้าแต๋วค่ะ
อ๋อ หนูเอามาให้ป้าแต๋ว
รู้จักแม่พี่ได้ไงคะ
หนูก็ไม่รู้จัก หนูเพิ่งถาม จริงๆแล้วอ่ะหนูมาซื้อให้ นี่มาดูของ
ให้ป้าหมดเลยเหรอคะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ป้อยคิดว่าแม่ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เราขนไปหาแม่กันดีกว่าปะปะเข้าไปปะยายแต๋วสวัสดีค่ะ เอาหนูขอติดไมค์หน่อยนะพาหนูเดินดูชั้นล่างได้ไหมคะนี่
ดูได้ค่ะ
โอ้โห ยายแต๋วมีได้ยังไง นี่คือเบาะที่นั่ง first class ปรับระดับได้ อันนี้ลิ้นชักที่ใส่ไปเลยไม่ต้องดึงออกมาใช่ไหมคะ เฮ้ย ระดับไม้สักเลยนะนี่ อยากให้ดูโซนนี้ นี่โซนแต่งตัวโต๊ะเครื่องแป้ง แป้งจริงๆ หนูซื้อหม้อหุงข้าวมาให้กับเตากระทะไฟฟ้ามันจะได้ง่ายมันอ๋ออันนี้อันเดิมคือหม้อมันเล็กโอเคงั้นไปส่งหนูหน่อย
หลาย ได้เลยค่ะ
โอเคยายหนูกลับแล้วเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้มั่งให้มีให้ได้ดีได้ดี ขอให้ร่ำให้รวยสาธุ
ป้าอ้อยแกไม่พูดเลยเนาะแต่ยายแต๋วน่ะเจียวเลยเนาะหนูไม่ควรยายแล้วขอบคุณครับ
ไม่ควร จ้ะ จ้ะ